ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเพจรถตัดหญ้า by ช่างอ้ำนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรถตัดหญ้า เครื่องดีเซลนะครับ เครื่องดีเซลตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลมือสองญี่ปุ่นทั้งสองคันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลสี่สูบนะครับ ยี่สิบแปด แรงม้า ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล kubota สี่สูบ ยี่สิบแปด แรงม้านะครับ คันนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ สามเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลัง ระบบใบตัดปัดปรับสูงต่ำได้แปดระดับนะครับ หน้าตัดกว้างหนึ่งเมตร มาดูตัวใบพัดครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ใบพัดเป็นใบแหนบนะครับ คานก็เป็นคานแหนบ ตัวนี้ทำจากแหนบรถยนต์เลยนะครับ ส่วนแกนเพลานะครับ ตัวนี้แกนเพลาโต สามสิบห้า มิลนะครับ เป็นหกแฉกนะครับ แกนเพลาเป็นแกนเดียวกับ พี ที โอ รถไถเลยนะครับ ถ้ารุ่นเก่าจะเป็นลิ่มกับอัดน็อตนะครับ ตัวนี้จะเป็นแฉกเป็นเฟืองดอกจอกนะครับ คันนี้ปลดขับสองขับสี่ได้ครับ รถจะเลอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไปตัดหญ้ามานิดนึงแล้ว ตัวนี้เป็นเครื่อง kubota สี่สูบนะครับ ยี่สิบแปด แรง อ่า เราดูคันนี้กันบ้างครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล kubota สามสูบ ยี่สิบสาม แรงนะครับ คันนี้ ถ้าตัว ยี่สิบสาม แรงอ่ะจะเป็นสามสูบนะครับ เครื่องสามสูบเนี่ยจะแรงสุดที่ ยี่สิบสาม แรง พอพอเป็น ยี่สิบสาม แรงปุ๊บจะจะขึ้นเป็นสี่สูบแล้วทีนี้สี่สูบจะมี ยี่สิบแปด กับ สามสิบ แรงนะครับ คันนี้ ยี่สิบแปด แรง คันนู้นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ สามเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลัง ส่วนคันนี้ระบบเกียร์เป็นเกียร์ไฮดรอลิกนะครับ ระบบเกียร์เนี่ยคือเราเลือกได้นะครับว่าจะเอาเครื่องตัวไหนวางกับเกียร์ตัวไหนนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไป ระบบใบตัดใบพัดทุกอย่างอะไหล่ใช้ตัวเดียวกันนะครับ จะแตกต่างกันที่ระบบเกียร์กับเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เครื่อง ยี่สิบสาม แรง คันนี้เครื่อง ยี่สิบแปด แรง เดี๋ยวเราจะมาลองตัดหญ้ากันดูว่าหญ้าประมาณเนี้ยผมจะลองตัดคู่กัน เปรียบเทียบความแรงของเครื่องยนต์ครับกับระบบเกียร์ความแตกต่าง บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเกียร์ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ไฮดรอลิกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองดูคลิปนี้เดี๋ยวผมอธิบายตอนขับไปด้วยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ อ่ามาลองดูครับ ตอนนี้kubotaสี่สูบนะครับ สี่สูบยี่สิบแปดแรงนะครับ โอ้โหหญ้าหนาหนาดูความหนาของหญ้านะครับ สูงประมาณสี่สิบห้าสิบเซนแล้วแต่จุดนะครับ โหไปแบบไม่อืดนะครับ ตัวนี้ speed เกียร์หนึ่งนะครับ speed รถตอนนี้เกียร์หนึ่ง อ่าอีกคันหนึ่งกำลังมานะครับ คันนู้นสามสูบยี่สิบสามแรงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เฮ้ยแต่คันนี้ โอเคมากเลยครับ เจอหญ้าเงี้ยหญ้าตัวนี้เหนียวมากเลยนะครับ ถ้าไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเอาพวกเครื่องเบนซินมาตัดนี้รถจะอืดมากนะครับ พอเจอเครื่องตัวนี้ไป เหมือนเบารถมากเลย เดี๋ยวเรามาลองดูตัว ยี่สิบสามแรงนะครับ เดี๋ยวตัดคู่กันไปนะครับ เปรียบเทียบกันคันต่อคันนะครับ ตัวนี้เกียร์ไฮดรอลิกนะครับ เกียร์ไฮดรอลิกอ่ะ ถ้าเครื่องยนต์เท่ากันนะ ถ้าเครื่องแรงม้าเท่ากันอ่ะ เกียร์ไฮดรอลิกจะทำงานได้ไวกว่า เพราะว่าเกียร์ไฮดรอลิกเนี่ยมันปรับความเร็วตามมือเลยครับ แต่ช้าจะเร็วคือเราปรับเอาเลย ครับตัดไปเตียนเลยครับ ไอ้ยี่สิบสามแรงก็ work อยู่นะครับ แรงดีอยู่ ดูความเตียนครับ ใบมันเป็นใบบางนะครับ รุ่นนี้จะเป็นใบบาง เวลาการตัดเนี่ยรถจะแทบไม่รู้สึกว่ารถสั่นเลยครับ เวลาการตัดเนี่ยมันจะเตียนไปอย่างเงี้ยเลย เนียนมากครับ อันนี้เป็นเศษหญ้าที่ตัดมานะครับ หญ้ามันหนานะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ หญ้าหนามาก เดี๋ยวลองเกียร์สอง อันนี้เกียร์หนึ่งมันไม่อืดรถเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูเกียร์สอง เดี๋ยวขากลับลองดูเกียร์สอง ไปแบบเหมือนไม่ได้ตัดหญ้าเลย เครื่องแรงมากครับ สี่สูบยี่สิบแปดแรงนะครับ เครื่อง นี่อันนี้เกียร์สองนะครับ โหแม่งสุดยอด เดินเร็วมากนะครับ นี่คือเดินเร็วนะ เครื่องไม่อืดเลยครับ แรงมาก แล้วตัดออกมาค่อนข้างเนียนเลยครับ ใบบาง ตัวนี้เป็นใบบางนะครับ ตัวนี้บางแต่ว่ามันแข็งนะครับ คือทำจากแหนบรถยนต์รถกระบะแท้ๆเลยครับ เอามาดัดขึ้นรูป แล้วก็เจียรับคมนะครับ แรงมาก นะครับ เราได้ปรับปรุงและพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ รอบใบตัวนี้จะจัดกว่านะครับ รอบใบตัวนี้จะหมุนเร็วกว่าใบพัดรุ่นเก่านะครับ เราเปลี่ยนห้องเกียร์ใหม่นะครับ เฟืองใหญ่กว่าเก่านะครับ ห้องเกียร์ตัวตัดนี้อัตราทดเราก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ขนาดเฟืองเราก็เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ เฟืองจะค่อนข้างใหญ่และอัตราทดค่อนข้างเร็วนะครับ รอบใบจะจัดมากครับ ลองดูครับ รถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะประมาณนี้ <laughs> คันสี่สูบตามมานี่นะครับเร็วมาก เดี๋ยวต้องบอกให้คันยี่สิบสามแรงดันๆหน่อยนะครับ แคมเร็วๆหน่อยเดี๋ยวหนีไม่พ้น ขับเร็วๆหน่อย คันนี้เดินดีจริงๆครับ ลองดูไม่มีอืดนะครับ เร็วมาก อันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ คันนู้นเกียร์น้ำมัน ถ้าเครื่องยนต์ใหญ่เท่ากันนะครับเกียร์น้ำมันจะต้องทำงานได้เร็วกว่านะครับ แต่อันนี้ดูแล้วหนีคันยี่สิบแปดไม่พ้นนะครับคันยี่สิบแปดแรงมากครับ เศษหญ้านี้เก็บให้วัวกินได้นะครับหญ้าหนามากเลยครับ โอ้โหยังดันยังดันยี่สิบสามแรงทำไมผมบอกว่าเกียร์น้ำมันเร็วกว่าครับลองดูเกียร์น้ำมันนะ คือมันช้าเร็วตามมือเราเลยครับ โอ้โห จัดจริง คือเราดันเยอะมันวิ่งเร็วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันจะมีอยู่ speed เดียวคือ speed ที่เราใส่เกียร์นั้นไว้นะครับ อย่างจี๊ดครับ โอ้โหยังโหดยี่สิบสามแรง เดี๋ยวผมบอกให้เขาใส่เกียร์สามเลยนะครับอันนี้เกียร์สองเดี๋ยวลองใส่เกียร์สามดูนะครับ ศึกแข่งรถตัดหญ้านะครับ นี่เกียร์สามครับ ไม่ได้กอวิดีโอนะครับอันนี้คือวิดีโอจริงๆเลยนะครับ โอ้โหสุดยอด ดูใครจะกินใครนะครับรอบนี้ สนใจก็ติดต่อได้ครับรถตัดหญ้าช่างอ้ำนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับ ผมว่าถ้าเอาคันสี่สูบใส่เกียร์ไฮดรอลิกนะครับคันนี้ตามไม่ทันแต่ตอนนี้ดูเหมือนคันนี้จะวิ่งเร็วกว่าเพราะว่ามันเป็นเกียร์น้ำมันนะครับ โหดมากครับ ดูหญ้าพุ่งครับความหนาของหญ้าถ้าเป็นตัวเบนซินนี่ไปไม่ไหวนะครับแบบนี้ เครื่องดับนะครับถ้าเจอหญ้าแบบนี้ครับ ถ้าเดินเร็วขนาดนี้คือไปไม่ไหวแน่นอน โอ้ยังซิ่งครับ โอ้ผมชอบมากเลยสองรุ่นนี้ เพิ่งมาเคยรีวิวครั้งแรกเลยนะครับ ขายไปหลายคันแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งเคยทำคลิปแบบเป็นจริงเป็นจังก็คลิปนี้แหละครับ หญ้ามันขายไม่ทันครับ เริ่มเบียดล้อแล้ว เร็วจัดนะครับ เร็วเกิน <laughs> ขายหญ้าไม่ทันนะครับ รถวิ่งเร็วจัดแล้ว อย่างโหดนะครับ ถูกใจมากครับ ตัดขาดนะครับ ไม่ใช่ไม่ขาดนะเนี่ยตัดขาดเนียนเลยครับ ตอเหลืออยู่ประมาณสองสามเซนเอง ดูความหนาของหญ้าก่อนตัดนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้สูงเลยหัวเข่าผมอีก น่าจะประมาณเกือบเกือบหกสิบเซนนะครับ ต้นมันสูงนะ <laughs> เหมือนแข่งรถเลยครับ เหมือนไม่ใช่ตัดหญ้า <laughs> คันนี้จี๊ดมากนะครับ คันนี้เสียงเงียบด้วยนะ รอบเครื่องก็ไม่ได้เร่งมากเหมือนคันนู้นนะครับ แล้วเสียงท่อไอเสียก็ค่อนข้างจะเงียบกว่านะครับ คันนี้ คันนู้นรู้สึกว่าจะเสียงดังกว่าหน่อย ยี่สิบแปดแรงนี่พอแล้วครับ ถือว่าสุดมาก แรงมากนะครับ เดี๋ยวจะมีหญ้าหนาๆอยู่ตรงเสาไฟฟ้านะตรงนั้นหนามากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูตรงนั้นอีกทีนึงว่า ไอ้รถแรงๆเนี่ยจะตัดหญ้าหนาๆมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็หนาแต่ว่าตรงนู้นหนาสุดถ้าดูด้วยตานะหนีไม่ออกนะครับ ขนาดเกียร์น้ำมันยังหนีไม่ออกเลยครับ นั้นต้องถึงก็ต้องหยุดให้เลยจริงๆเกียร์น้ำมันเนี่ยคือจี๊ดมากจี๊ดที่สุดแล้ว แต่คันนี้หนีไม่ออกครับ เพราะว่าเครื่องมันเล็กกว่านะครับ ตัวนี้เครื่องยี่สิบสามแรง ตัวนี้เครื่องยี่สิบแปดแรงถ้ามีสวนสักร้อยไร่ผมว่าแป๊บเดียว วันหนึ่งนี่ถ้าวิ่งระดับนี้นี่สามสิบไร่ได้ไหมหน้าตัดเมตรนึงครับ ด้วยความเร็วขนาดนี้ คันนู้นน่ะเหมือนเราอัดรถ มาทำงานได้เร็วเหมือนกันครับแต่คันนู้นน่ะเหมือนเราเค้นรถ เหมือนเราเร่งเครื่องเยอะเพื่อจะให้หนีคันนู้นได้พ้นนะครับ คันนี้มันเร่งเยอะเหมือนประสิทธิภาพการทำงานมันเต็มที่แล้ว แต่คันนู้นน่ะเหมือนมันไปนิ่มๆเมื่อกี้มีโหลดบ้างนะครับ แต่คันนู้นน่ะเหมือนมันไปนิ่มๆไม่ได้เค้นอะไรมากครับแต่ว่าความเร็วเนี่ย พอๆกันความเร็วในการทำงานนะณณในวิดีโอนี้นะครับ อันนี้เหมือนว่าการทำงานปกติ แต่อันเนี้ยเหมือนการทำงานที่แบบเราเร่งรีบ อันนี้คือสุดแรงรถแล้วแต่ว่าคันนู้นอ่ะเหมือนยังไปได้อีกอ่าสรุปเขาง่ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วฟังเสียงเครื่องคันนี้ครับนิ่มมากครับ โอเคเดี๋ยวให้เขาเก็บงานตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปลองดูตรงนู้นกันนะครับ ที่ว่าแล้วว่าหนาที่สุดก็คือจุดนี้แหละมาลองดูนะครับตรงนู้นที่เราตัดไปเมื่อกี้นะครับอันนี้กำลังใจได้มาดูแล้วนะครับ ผมบอกเขาว่าให้ขับช้าๆลงหน่อยครับรอบไปแล้วมันไวเกินนะครับ สงสารรถ ครับโอ้โหยาหนาๆโอ้โห มีอืดบ้างนะครับแต่ไปได้ครับ หญ้าหนาจริงหญ้าแพทย์ หญ้าแพรกหญ้าแพทย์เนี่ยนะ หนาความหนานี่คือแบบหนาจริงๆ ดูเศษหญ้ากองครับนี่คือหญ้าที่ขาดแล้วเดี๋ยวมันจะมีคนมาเก็บไปให้วัวกินนะครับ อันนี้เราเปิดข้างไว้นะครับเปิดข้างซ้ายของถาดตัดไว้เพื่อให้มันคายหญ้าเร็วๆครับไม่ให้หญ้ามันย่อยนะครับ จะได้เอาไปให้วัวกินได้นะครับถ้าเราปิดไว้ในหญ้ามันจะป่น คันยี่สิบแปดแรงครับคันนี้ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาจะเสียเปรียบตรงที่ว่าเจอหญ้าหนาๆเราต้องเหยียบคลัตช์ให้รถหยุดนะครับมันไม่เหมือนเกียร์น้ำมันเกียร์น้ำมันคือเราดึง control กลับปุ๊บมันก็จะช้าเลย ครับโอ้โหเจอหญ้าโหด มีอืดบ้างครับเหยียบคลัตช์ก่อนครับ ถ้าเป็นเกียร์น้ำมันคือเราดึง control กลับนี่คือจบเลยนะครับดูความหนาของหญ้าตรงนี้ อันนี้คือโหดจัดนะครับลองไปไล่ดูคลิปไบวายคลิปคันอื่นที่ผมมาตัดจุดนี้นะครับ เกือบดับทุกคันครับแต่อันนี้คือแบบ ก็มีอืดบ้างอะแต่ก็ไปได้นะครับสบายสบาย ลองดูคันยี่สิบสามครับ คันนี้คนขับขับเร็ว นะครับข้อดีของเกียร์น้ำมันพอเวลาอืดปุ๊บคนขับก็จะดึง control กลับได้แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยถ้าอืดปุ๊บคนขับต้องเหยียบคลัตช์นะครับหรือไม่ก็ต้องลดความเร็วลง หมายถึงว่าเปลี่ยนเกียร์ลดลงนะครับ ถ้าหากว่าคันนู้นใส่เกียร์น้ำมันนะจะเป็นผมว่าจะจบมากนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับรถตัดหญ้าช่างอ้ำนะครับอยู่ที่พิจิตรนะครับสาขาสองอยู่ที่จันทบุรีนะครับ ตอนนี้มีสองสาขานะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด สอง ศูนย์ สาม สองนะครับ ไอ ดี Line at spmower นะครับตามสติกเกอร์ด้านด้านหน้ารถนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรกับ ไอ ดี Line ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ นะครับหญ้าที่ว่าคนโหดนะครับ เมื่อกี้มีหนูออกมานะครับกำลังไล่หาหนูอยู่นะครับ <laughs> แรงจริงๆครับคันนี้ ค่าตัวเดี๋ยวลงไว้ท้ายคลิปนะครับ นะครับเกียร์น้ำมันจะช้าจะเร็วอยู่ที่มือข้างขวาของคนขับนะครับดูที่มือขวานะครับ ไม่ต้องมีคลัตช์ไม่ต้องมีเบรกนะครับโยกอย่างเดียวนะครับ ไปแล้ว ตัวนี้หญ้าบางๆนะครับ มีหนูด้วยเหรอ <laughs> ไหนขอหน่อย ไปตัวใหญ่วะ
ลุกด้วยอ่ะ
สบายแล้ววันนี้ <laughs> โอเคครับ
เฮ้ยได้แก่เลย
ก็เหลืออีกประมาณสามสองรอบ
มันอยู่นี่ตัวแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
รอบละเมตรสองรอบ สองสองเมตรสามรอบก็น่าจะหมดครับตอนนี้
แต่เนี่ยแต่นี่ครับ
เดี๋ยวให้คันนี้เก็บงานนะคันนู้นพักละ ไม่ใช่พักครับเสร็จก่อนปล่อยมันงานอย่างเงี้ยครับงานจุกๆจิกๆอย่างเงี้ย เกียร์น้ำมันจะดีถ้าเกียร์ธรรมดามันจะช้าไองานจุกๆจิกๆอย่างเงี้ยครับเพราะมันเดินหน้าถอยหลังเร็วนะครับเกียร์ธรรมดาเฮ้ยเกียร์น้ำมันขอโทษครับ เกียร์น้ำมันเนี่ยมันจะเดินหน้าถอยหลังเร็ว ส่วนเกียร์ธรรมดามันจะช้าถ้างานประมาณนี้เก็บงานซอกซอยอะไรเงี้ย เกียร์น้ำมันจะได้เปรียบ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูความเร็วของรถท้ายคลิปกัน เราต้องเดินทางกลับเป็นระยะทางห้ากิโลนะครับขี่รถจากบ้านมาโรงเรียน วันนี้ไม่ได้เอารถสไลด์มานะครับใช้รถตัดหญ้าวิ่งมาโดยตรงเลยนะครับ สำหรับคลิปตัดหญ้านะครับเดี๋ยวผมพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าลองดูความเร็วนะครับคันแรกนี้เป็นเครื่องยี่สิบสามแรงเกียร์ไฮดรอลิกนะครับ ความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองขี่มอเตอร์ไซค์ตามดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ คันที่สองนี้อ่าเปลี่ยนคนขับ คันนี้จะเป็นเครื่อง ยี่สิบแปดแรงเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เหมือนเร่งเครื่องน้อยกว่าเยอะเลย อ่าเดี๋ยวผมลองขี่มอเตอร์ไซค์ตามดูนะครับอ่าลองดูความเร็วรถกันนะครับ ถ้าตามคันนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบนะครับความเร็วยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเรามาลองตามคันนู้นกันดู จริงๆมันก็อยู่ที่รอบเครื่องด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเร่งเครื่องเยอะเรื่องเครื่องน้อยขนาดไหน พอๆกันนะครับยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เฉพาะรุ่นนี้นะครับแต่ถ้ารุ่นปกติทั่วไประบบเกียร์ธรรมดาจะวิ่งได้ช้ากว่าเกียร์น้ำมันนะครับ พอดีว่ารุ่นนี้เครื่องมันใหญ่ผมก็เลยเพิ่มอัตราทดให้รถมันวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ ประมาณยี่สิบเหมือนกันนะครับพอๆกันตอนนี้เราก็กลับมาถึงอู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูใบมีดที่เราตัดหญ้าไปเมื่อกี้นะครับ คันนี้คันยี่สิบแปดแรง ใบมีดนะครับ แหม เหมือนไปตัดหญ้ามายิ่งคมขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าทู่นะ เหมือนมันจะคมขึ้นนะครับตรงนี้ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบรถยนต์แท้ๆนะครับไม่ใช่เหล็กเกรดแหนบครับถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นเหล็กเกรดแหนบ ตัวนี้เป็นรุ่นแหนบแท้ๆเลยครับทำจากแหนบรถยนต์แท้ๆทั้งตัวใบและก็ตัวก้านนะครับ อันนี้คันยี่สิบสามแรงนะครับ คันยี่สิบสามแดงเหมือนสีนี่จะถลอกไปด้วยครับ คันนี้มันเดินเร็วนะครับ มันกินหญ้าเร็ว ก็ไม่สึกนะครับ ไม่มีรอยสึกเลย คมอยู่ปกติ แหนบรถยนต์แท้ๆนะครับตอนนี้ มาลองดูที่ระดับน้ำมัน ตอนนี้อยู่ประมาณตรงนี้ ตอนไปอยู่แถวๆนี้นะครับ แทบไม่ยุบเลยครับ ขนาดหญ้าหนาๆค่อนโหด แต่ว่าคันนี้ ระดับน้ำมันดูไม่ได้นะครับ ไม่มีตัวให้ดู ต้องเปิดฝาดูนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ช่างอ้ำนะครับ สำหรับค่าตัวรถนะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รวมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ รวมจัดส่งฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับ ได้เครื่องยนต์ต่างกันครับ สามสูบ สี่สูบ แรงม้าต่างกันนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด โอเคครับ ขอบคุณครับ